นี่จะเป็นมุมที่เป็นเมรุหลักของถ้ำพญานาคาที่วัดมณีวงศ์ จะเห็นพระองค์อาราม ที่ประทับนั่งฆ่าชนะมาร ปัญจมาเรจิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตโนสุเมชยมังคารัง และด้านนี้ก็จะมี ตัวหลักตัวใหญ่ที่ มีสีสัน เรียกว่าสวยสดงดงาม บางท่านมาก็อาจจะเดินผ่านก็ไม่เห็นแต่มีเขี้ยว มีสีมี เรียกว่าลักษณะ คล้ายๆกับ พญางูสมัยโบราณก็คือบวกพญานาคบวกกับ ไดโนเสาร์ไดโนซอรัส ซึ่งแปลว่าน่าสะพรึงกลัว แล้วก็เป็นลำตัวยาวๆข้างล่างนี่นะยาวไปทางโน้น ยาวไปทั่วพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าตัว ซึ่งมีสี่ตระกูลตระกูลสีทองนี้ เป็นตระกูลของวิรูปักษ์วิรูปักเขหิเมเมตตัง เมตตังเอราปเตหิเมตระกูลเอราปัตก็ตระกูลสีเขียว ตระกูลสีรุ้งก็จะเป็นตระกูลของ เอราปัตเอราปเตหิ และตระกูลสี ดำตระกูลกันหาโคตมะ นี่ก็จะเห็นให้เราได้เห็นนะครับว่า อลังการยิ่งใหญ่ มี ความโดดเด่นนะจะแปลงเป็นมนุษย์ได้ บางช่วงบางครั้ง แต่ว่ามีสองคราวที่เป็น มนุษย์ไม่ได้คือ การนอนหลับกับเวลาผสมพันธุ์ก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์เดิมนี่ก็ให้เราได้เห็นนะครับว่าเป็นหัว ของ พญานาคแล้วก็ด้านล่างก็จะอลังการมากนะ มีการประดับเพราะว่ามี เรียกว่าลวดลาย อลังการที่เราได้เห็นนะครับอันนี้ก็ฝาก ให้เราได้ดูเป็น ส่วนต่างๆอันนี้ก็จะแปลงเป็นมานพชมได้บ้างอันนี้ตระกูล กันหาโคตมะ แล้วก็จะเห็นพระพุทธรูปใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้พระสงฆ์จริงๆนะท่านพระในวัดท่านมารับ นะครับส่วนต่างๆที่เราได้เห็นอันนี้เป็นพระนาคพระนาคปก ปกก็ตระกูล